สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทันใดนั้นถังเหรินรู้สึกชาอย่างรุนแรงที่แผ่ออกมาจากข้อมือของเขา ทำให้ร่างกายของเขาสั่นเทา พลังวิญญาณของเขาถูกผนึกทันที จนเขาไม่รู้สึกอะไรเลย ในท้ายที่สุดคนอื่นๆในกลุ่มก็ทำตามคำแนะนำของถังเหรินและผูกมัดด้วยกุญแจมือผนึกวิญญาณทีละคน ความรู้สึกสิ้นหวังถูกเปิดเผยบนใบหน้าของซูเซียวหยาน สิ่งนี้ดูท่าไม่ดีผู้นำ เราควรทำอย่างไร เธอสะอื้นร้องไห้และเสียงของเธอฟังดูน่ากลัว อย่ากลัวเลย เราจะไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไรที่จะละทิ้งภารกิจทดสอบในครั้งนี้ และกลับไปเผชิญหน้ากับการลงโทษของเรา ไม่ต้องห่วง เราไม่ได้ทำอะไร กองทหารอาจกักขังเราได้ แต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ท้ายที่สุดสถาบันการศึกษารู้ว่าเราอยู่ที่นี่ และเราไม่ได้โจมตีหรือขโมยอะไรเลย นายทหารยิ้มและพูดว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่าเจ้าเลือกถูกแล้วนำพวกเขาออกไปและกักขังพวกเขาไว้ แต่ทว่าข้าจะบอกว่าข้าสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชวงศ์ตะวันจันทรา บางทีข้าอาจจะเสริมว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฐานทัพของเรา ส่วนใหญ่จบการศึกษาจากโรงเรียนราชวงศ์ตะวันจันทรา ดังนั้นเราจึงเกลียดโรงเรียนซือไหลเคอร์มาโดยตลอด พนันได้เลยว่าเจ้าไม่ได้คาดหวังว่ากองทหารที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มาจากโรงเรียนราชวงศ์ตะวันจันทราทางตะวันตกไกล พวกเจ้าทุกคนตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองสถาบันการศึกษาหรือไม่ ถังหลินและสหายของเขาจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างไร พวกเขาเคยบุกเอาชนะโรงเรียนราชวงศ์ตะวันจันทราได้แล้ว ถังหลินก้มศีรษะลงด้วยสีหน้าไม่พอใจ ราวกับว่าเขายอมรับการกระทำของพวกเขา ซึ่งคล้ายกับการเข้าไปในถ้ำของโจร นายทหารคนนั้นพูดต่อไปว่า หยุดเสแสร้ง ข้าไม่ชอบโรงเรียนซือไดเคอร์ ตัดสินจากรูปร่างหน้าตาของเจ้าแน่นอนว่า เจ้าเป็นนักเรียนในร้านด้านในที่มีฐานการฝึกฝน5วงแหวน แน่นอนว่าพวกเจ้าทุกคนคือวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับหนึ่งคำไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ผ่อนปลนกับเจ้า ข้าจะไม่สงสาร แม้ว่าเจ้าจะแสร้งทำ ข้าจะสวมหมวกที่ใส่ผนึกแต่ละอันไว้เพื่อความปลอดภัย เจ้าสามารถนอนหลับสบายในสถานที่ของเราในอีก10วันข้างหน้า ข้าสัญญาว่าจะปล่อยพวกเจ้าทุกคนในอีก10 วันต่อไป บางทีพวกเจ้าทุกคนคงจะหิวมากในตอนนั้น แต่เจ้าจะไม่ตายอย่างแน่นอน ถังเหรินมองดูอย่างช่วยไม่ได้ ขณะที่ทหารจัดหาหมวกและเดินผ่านไปทันใดนั้น เขาก็เงยหน้าขึ้นขณะที่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ หมวกคลุมศีรษะของเขาราวกับสนามแม่เหล็กที่รุนแรงห่อหุ้มจิตใจของเขาไว้ทันที ร่างกายของถังเหรินทรุดตัวลงกับพื้น พวกเขาที่เหลือมีพลังวิญญาณถูกผนึกไว้ ดังนั้นจึงไม่สามารถต้านทานได้ หมวกนิรภัยถูกยึดไว้บนศีรษะอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาหมดสติลงบนพื้น นายทหารยักไหล่พูดขึ้นว่า มันควรจะเป็นเช่นนี้ตั้งแต่ต้น นักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์นั้นฉลาดแกมโกงดังนั้นข้าจะไม่ให้โอกาสพวกเขาเลย หมวกนิรภัยใส่ผนึกวิญญาณใช้เฉพาะกับคนร้าย และมีจุดมุ่งหมายเพื่อผนึกทะเลจิตวิญญาณของพวกเขา นอนหลับฝันดี ข้าสงสัยว่าโรงเรียนซือไดเคอร์จะปฏิบัติต่อพวกเขาให้ดีขึ้นในอนาคตจากเหตุการณ์นี้หรือไม่ หรือบางทีอาจจะขับไล่พวกเขาทันที อย่าโทษข้าเลย เว้นแต่โรงเรียนของเจ้าที่ใจแข็ง นำพวกเขาออกไป และส่งพวกเขาไปที่ห้องโดดเดี่ยว ปล่อยพวกเขาไว้ที่นั่น10 วัน ทหารวิ่งเข้ามา เจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์แต่ละคนมาพร้อมกับทหาร2 คนขณะที่พวกเขาถูกนำไปที่ห้องเดี่ยวอย่างรวดเร็ว นายทหารเอามือขวาแตะคางขณะครุ่นคิด เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษไปค้นหารอบฐาน และใช้เรดาร์สำรวจว่ามีสหายของเขาซ่อนตัวอยู่ข้างนอกหรือไม่ ตรวจสอบด้วยหุ่นจักรกลโดยเฉพาะตกลงในท่าน นายทหารหลีตารง เขาเป็นคนที่พิถีพิถันมาโดยตลอด เพราะเขาไม่เคยพลาดแม้แต่รายละเอียดเดียว ในห้องเดี่ยวที่มืดมิด เป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทหารตลอดมา ในห้องเดี่ยวสูง2 ฟุตนั้นไม่มีอะไรเลย มันเป็นความสูงที่ไม่มีใครสามารถนั่งได้ และไม่มีแสงส่องเข้ามาข้างใน มีเพียงช่องเล็กๆสำหรับส่งอาหาร ส่วนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับห้องเดียว คือห้องนี้อึดอัดจริงๆ จะถือว่าน่าทึ่ง ถ้าคนธรรมดาสามารถทนต่อการถูกคุมขังในห้องเดียวได้7 วัน จิตวิญญาณของคนคนหนึ่งจะสลายไปในที่สุด หากถูกขังอยู่ในที่มืดมิดเป็นเวลานาน ถังเหรินและสหายของเขาถูกใส่กุญแจมือ และหมวกนิรภัยขณะที่พวกเขานอนเงียบๆในห้องเดี่ยวที่มืดมิด ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด เมื่อมือคู่หนึ่งเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆในพื้นที่มืด มือทั้งสองข้างจับหมวกนิรภัยเบาๆ ก่อนจะค่อยๆแงะออกจากกัน มันไม่สามารถถอดหมวกได้ หากไม่มีกุญแจหรือรหัสผ่านอิเล็กทรอนิกส์ แต่มันถูกเปิดออกอย่างแรงด้วยมือ มันยากเพราะมือถูกใส่กุญแจมือ มือทั้งสองดิ้นรนอยู่คู่หนึ่ง แล้วกุญแจมือโลหะก็แตกเป็นเสียงๆในทันที วินาทีถัดมา เขายกหมวกขึ้นด้วยมือ เขาลูบข้อมือในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณในร่างกายของเขาค่อยๆฟื้นตัว ด้วยแสงสีม่วงจางๆที่เปล่งออกมาจากดวงตาของเขา นั่นคือถังเหรินที่กำลังดิ้นรนหลุดจากกุญแจมือ และถอดหมวกนิรภัยใช่หรือไม่ เขามองไปรอบๆและพบว่าสหายของเขาอยู่กับเขาตามที่เขาคาดไว้ เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาหยุดชั่วครู่ก่อนที่จะเปิดกุญแจมือและหมวกของเซี่ยเซี่ย จากนั้นก็เอามือปิดปากของเซี่ยเซี่ย หลังจากนั้นไม่นาน ร่างกายของเซี่ยเซี่ยก็สั่นเบาๆหนึ่งครั้ง ถังโอเหรนกระซิบเบาๆทันทีว่า อย่าพูด เงียบ เซี่ยเซี่ยเข้าใจสถานการณ์ทันที พลังวิญญาณของเขาเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการฟื้นตัวของจิตวิญญาณของเขา ถังหลินทำซ้ำขั้นตอนในขณะที่เขาถอดกุญแจมือ และหมวกนิรภัยของสหายออกตามลำดับ ทะเลจิตวิญญาณของถังโอเหรนจะไม่ได้รับผลกระทบจากหมวกนิรภัยได้อย่างไร มันไม่มีอะไรพิเศษจริงๆ กุญแจมือผนึกวิญญาณสามารถผนึกพลังวิญญาณได้อย่างไม่ต้องสงสัย สถานการณ์เดียวกันนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหากวิญญาจารย์ที่มีอำนาจมากกว่าอีกคนถูกมัดด้วยกุญแจมือผนึกวิญญาณ แต่ทว่าไม่ควรจะลืมว่าถังเหรินยังมีพลังแก่นแท้ของเลือดที่แข็งแกร่งอยู่ เขากระตุ้นพลังแก่นแท้ของเลือดไปที่ศีรษะเพื่อสร้างเกราะป้องกันทันที หากนายทหารได้เห็นการกระทำของถังเหรินเขาคงเชื่อว่า เขาไม่สามารถผนึกพลังของถังเหรินได้ในเวลานั้น ใบหน้าของถังเหรินถูกปกคลุมไปด้วยลายมังกรสีทอง การใช้พลังแก่นแท้เลือดของเขาเป็นเกราะการผนึกวิญญาณของหมวกนิรภัยก็ไร้ผล ที่เหลือก็ง่าย เมื่อสถานการณ์ภายนอกสงบลง ถังเหรินก็ถอดผนึกบนตัวเขาและสหายของเขาออกทันที สถานศึกษามีเล่ห์เหลี่ยมเซี่ยเซี่ยอดไม่ได้ที่จะพูดเบาๆ คนอื่นๆหายใจค่อนข้างหนัก การเลือกโรงเรียนของเมืองชายฝั่งทะเลไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ กองกำลังของชายฝั่งทะเลกักขังพวกเขาไว้ โดยเฉพาะเพื่อหลอกลวงพวกเขา ใครก็ตามที่เข้าใจการฝึกทหารจะมองพวกเขาด้วยสายตาที่รังเกียจ พวกเขาเผชิญสถานการณ์เช่นนี้แล้ว แม้ว่าพวกเขาจะยังมาไม่ถึงเกาะ เอาละ มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะด่าพวกเขาอย่างน้อย สถานการณ์ของเราที่นี่ก็ไม่ได้เลวร้ายที่สุดอย่างน้อย เรายังอยู่ในฐานเซี่ยเซี่ยปลดปล่อยร่างแยกของเจ้าเพื่อสำรวจภายนอก ถังเหรินกลิ้งไปมาในขณะที่เขาพูดจากนั้น เขาก็อยู่ที่ทางเข้าห้องเดียว มันเป็นเพียงประตูเล็กๆ แต่มันถูกล็อกอย่างแน่นหนา ถังเหรินหรี่ตา และเพ่งสมาธิเพื่อรับรู้สถานการณ์ภายนอก ไม่มีทหารยามอยู่ข้างนอกบางที อาจเป็นเพราะความมั่นใจในประสิทธิภาพของกุญแจมือผนึกวิญญาณ และหมวกนิรภัยผนึกวิญญาณ แต่ทว่าถังเหรินไม่ได้กระทำโดยประมาท เขาหันกลับมาและพูดกับเซี่ยเซี่ย ร่างแยกของเจ้าต้องระวังเมื่ออยู่ข้างนอก เจ้าจะต้องค้นหาเครื่องบินวิญญาณเท่านั้น จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยมากมายในฐาน อุปกรณ์การตรวจจับน่าจะไม่สามารถตรวจจับเจ้าได้ แต่เครื่องวิเคราะห์พลังงานสามารถตรวจจับได้ กระจายร่างแยกของเจ้าทันที หากเจ้าถูกค้นพบพวกเขาจะไม่สงสัยว่าเป็นเราแต่อย่างใด ระวังและนำของที่มีประโยชน์กลับมาให้ได้มากที่สุด ตกลงไม่ต้องห่วง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเซี่ยเซี่ยพยักหน้าให้ถังเหริน ถังเหรินเหยียดมือขวาออก แต่เขาไม่ได้พยายามเปิดประตู เขาไปที่ด้านข้างของห้องเดียวแทน นี่คือเพลาระบายอากาศ ข้าจะถอดฝาครอบออก ข้าได้สัมผัสมัน ด้วยพลังทางจิตวิญญาณของข้าได้พบว่า ก้านมีขนาดเล็กมาก มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถผ่านไปได้แต่ทว่า ข้าคิดว่าร่างแยกของเจ้า น่าจะทำเช่นนั้นได้ เซี่ยเซี่ยพยักหน้าไม่มีปัญหา ข้าสามารถย่อร่างแยกของข้าให้เล็กลง เพื่อให้สามารถทะลุผ่านอะไรก็ได้ที่มีขนาดเท่าความหนาของแขน เอาละไปได้ถังเหรินฟันด้วยกรงเล็บมังกรทองของเขาอย่างอ่อนโยน และตัดช่องระบายอากาศออก วงแหวนวิญญาณบนร่างของเซียเซียกระพริบหนึ่งครั้ง ร่างแยกของเซียเซียแยกตัวออกจากร่างกายของเขาด้วยมีดมังกรเงาในมือของเขา และเข้าไปในช่องระบายอากาศอย่างเงียบๆ ร่างแยกหดตัวภายใต้การควบคุมของเซียเซีย และดิ้นออกไปไม่นาน เขาก็ออกไปข้างนอก เป็นทางเดินที่มีห้องเดี่ยวอยู่คนละแถว เซียเซียสังเกตสภาพแวดล้อมของเขาครู่หนึ่ง แต่ไม่มีการเคลื่อนไหว เขาเดินไปตามกำแพงอย่างระมัดระวัง เขาสังเกตสภาพแวดล้อมของเขาในขณะที่เขาเดิน เขาไม่กลัวที่จะถูกค้นพบ เพราะเขาเป็นร่างแยกและร่องหน แต่ทว่าเขาไม่อนุญาตให้ใครพบเขาใกล้กับห้องที่เขาถูกกักขัง เพราะผู้คุ้มกันจะเชื่อมโยงการปรากฏตัวของเขากับการหลบหนีของเขา โชคดีที่ไม่มีเครื่องวิเคราะห์พลังงานที่นี่ ห้องเดี่ยวไม่ใช่พื้นที่หวงห้ามทางทหารที่สำคัญ เนื่องจากส่วนใหญ่ใช้เพื่อกักขังทหารที่มีปัญหาเรื่องวินัยทหาร มีห้องขังและรอกรักษาความปลอดภัยตลอดทางในที่สุด เขาก็มาถึงด้านนอกโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท้องฟ้าภายนอกมืดครึ้มแล้ว แต่ฐานทัพที่นี่ยังคงสดใสเหมือนกลางวัน มีทหารวิ่งเหยาะๆผ่านมาบ้างเป็นครั้งคราว เซี่ยเซี่ยสังเกตอย่างเงียบๆในมุมสลัว ร่างแยกของเขาไม่สามารถทำงานได้ไกลจากร่างกายของเขามากเกินไป ระยะทางที่ไกลที่สุดที่เขาสามารถทำได้คือ1 กิโลเมตร ด้วยฐานการฝึกฝนของเขาในฐานะราชาวิญญาณในปัจจุบัน พลังวิญญาณและการใช้พลังจิตวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก หากเขายังคงควบคุมร่างแยกของเขาไว้ได้ไกลเกินกว่านี้ สถานที่นั้นกว้างขวางและกว้างใหญ่จนเซี่ยเซี่ยไม่มีทางระบุตำแหน่งของเขาได้ โชคดีที่ไม่นานเขาก็สะดุดเข้ากับเครื่องบิน ประตูโกดังขนาดใหญ่เปิดออกช้าๆ ไม่ไกลจากห้องเดี่ยว เครื่องบินที่เพิ่งลงจอดกำลังแล่นไป และหยุดอยู่ในโกดังเซี่ยเซี่ยรู้สึกประหลาดใจที่พบว่า โกดังสำหรับเครื่องบินที่จอดอยู่นั้น ตั้งอยู่ถัดจากห้องเดี่ยวที่คั่นด้วยกำแพงเพียงสองแห่ง เซี่ยเซี่ยรีบเข้าไปในโกดังทันเวลา เพื่อดูการเปิดหลังคาเครื่องบิน และลูกเรือสี่คนลงจากเครื่องบิน เซี่ยเซี่ยกระโดดไม่กี่ก้าวและลงสู่บนเครื่องบินจากนั้นเขาก็สำรวจไปรอบๆ สำรวจในเครื่องบิน มันเป็นเครื่องบินขับไล่สี่ที่นั่งที่มีพื้นที่คับแคบภายใน มีเกวัตและเครื่องมือที่ซับซ้อนทุกประเภท ในขณะที่ไฟด้านบนค่อยๆ ดับลงในปัจจุบัน ลูกเรือคุยกันขณะลงจากเครื่องบิน หลังคาเครื่องบินที่ยกขึ้นปิดลงอย่างช้าๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินอีกลำที่คล้ายกับเครื่องบินรบลำนี้ในโกดัง เซี่ยเซี่ยหรี่ตา ในขณะที่เขาลงจากเครื่องบินอย่างเงียบๆ และกลับไปที่ห้องเดี่ยวอย่างรวดเร็ว ผังหลินฟังเซี่ยเซี่ยรายงานสถานการณ์หลังจากนั้น เขาก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง นี่เป็นโอกาสที่ดีอย่างแท้จริง แต่ทว่าข้าเกรงว่าเราจะบินเครื่องบินได้ยาก ดีที่สุดสำหรับเราที่จะบุกเข้าไปในโกดัง และรอจนกว่าเครื่องบินจะทำภารกิจ ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถจี้เครื่องบินได้ เพราะเราจะค้นพบได้ง่ายทว่าในเครื่องบินนั้นเล็กเกินไปจนแทบไม่มีที่ว่างสำหรับเราที่จะปกปิดตัวเอง เซี่ยเซี่ยพูดว่า มีเจ้าหน้าที่บำรุงรักษา เฉพาะทางสองสามคนที่เข้าไปในเครื่องบิน เพื่อตรวจสอบสภาพหลังจากที่ลูกเรือเหล่านั้นออกไป ข้าสงสัยว่าพวกเขาจะทำการตรวจสอบอีกครั้งก่อนเที่ยวบินถัดไป เย่เจิ้งหยูกล่าวว่า ความเหนือกว่าของเครื่องบินรบอยู่ที่ความเร็วสูง มันสามารถบินได้ 30 กิโลเมตรในพริบตา แต่ทว่าเครื่องบินรบมีที่นั่งน้อยเกินไปนอกจากนี้ เรายังต้องการลูกเรือมืออาชีพในการบินเครื่องบินด้วย ไม่มีทางที่เครื่องบินจะพาพวกเราไปหลายคนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ความเสี่ยงที่เครื่องบินสองลำจะขึ้นพร้อมกันและถูกจับได้ก็สูงเช่นกัน ความจุของเครื่องบินขนส่งหรือเฮลิคอปเตอร์ก็เพียงพอแล้ว แต่ความเร็วที่ช้ายังไม่ทันได้ออกจากฐานทัพก่อนที่เราจะถูกจับได้ ถังเหรินพูด เซี่ยเซี่ย เจ้าคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่พวกเราทุกคนจะเบียดเสียดเข้าไปในเครื่องบินรบโดยไม่ต้องคำนึงถึงลูกเรือ เซี่ยเซี่ยตอบอย่างลังเลว่า ยาก มีสี่ที่นั่ง แต่พวกเรามีเจ็ดคน ข้าเกรงว่าซูรี่จือไม่สามารถนั่งในที่นั่งเดียวได้ เครื่องบินเล็กเกินไป ถังเหรินหลีตา ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ถ้าพวกเราบางคนสามารถขับเครื่องบินได้แต่ทว่าเราต้องสามารถขับเครื่องบินได้ก่อน ขับเครื่องบินงั้นเหรอ ถังเหรินพูดว่าการควบคุมของเครื่องบินนั้นซับซ้อนกว่ารถวิญญาณอย่างแน่นอน แต่มันอาจไม่ซับซ้อนไปกว่าหุ่นจักรกล ข้าคิดว่ามันง่ายกว่าหุ่นจักรกล การออกพร้อมกับลูกเรือบนเครื่องบินนั้นเสี่ยงเกินไป และไม่อยู่ในการควบคุมของเรา จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราต้องพบกับลูกเรือที่เผชิญกับความตายโดยไม่เสียใจ ดังนั้นข้าจึงเกิดความคิดนี้ขึ้นมา บางทีเราอาจจะต้องบินออกไปเอง ว่าแต่ใครจะเป็นคนขับเครื่องบินล่ะ เย่ชิงหรานถามด้วยความสงสัย ถังเหรินมองไปทางเซี่ยเซี่ย เรายังมีเวลาอีก9วันข้าเชื่อว่าเครื่องบินในโกดังจะบินขึ้นอีกครั้งในช่วง9วันนี้ดังนั้น เจ้าสามารถใช้โอกาสนี้สังเกตวิธีที่พวกเขาควบคุมเครื่องบินในระหว่างการบินขึ้น และเรียนรู้ขั้นตอน ข้าไม่ขออะไรเจ้ามากตราบเท่าที่เจ้าสามารถออกตัว และพาเราไปยังที่ที่เราอยากไป เราจะต้องบินเพียง30กิโลเมตร เซี่ยเซี่ยเบิกตากว้างในขณะที่เขาจ้องมองไปที่ถังเหรินผู้นำ เจ้าไม่กลัวมันชนเหรอ เชื่อใจข้าขนาดนั้นเลยเหรอ ถังเหรินยักไหล่และพูดว่า มีความเป็นไปได้เสมอ แต่เราจะไม่จบลงด้วยความผิดพลาดที่มีเจิ้งหยูและหยวนเอินอยู่ด้วย แต่ทว่าข้าเกรงว่าเราอาจจะไม่สามารถเข้าร่วมการฝึกทหารได้อีกต่อไป หากเราล้มเหลวดังนั้น เราจึงวางใจเจ้า เซี่ยเซี่ยคือน้ำลาย งั้นข้าจะลองดู ถังเหรินพูดว่า เรายังมีเวลาอยู่ดังนั้น เราต้องจัดแผนของเราให้ดีที่สุดเซี่ยเซี่ย ขอบคุณสำหรับความพยายามของเจ้า เจ้าจะต้องสังเกตและเรียนรู้เกี่ยวกับการขับเครื่องบิน โปรดใส่ใจในทุกรายละเอียดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า กองทหารจะส่งคนไปตรวจสอบสถานการณ์ในห้องเดี่ยวทุกวัน ระบบด้านในของหมวกนิรภัยและกุญแจมือได้รับความเสียหายก่อนจะสวมอีกครั้ง มันเป็นงานง่ายที่จะแซงทำ ท้ายที่สุดแล้ว ห้องเดี่ยวนั้นต่ำมาก จนทหารที่คอยคุ้มกันเพียงชำเลืองมอง พวกเขาจากไปเมื่อไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆในห้องเดี่ยว ในที่สุดก็เป็นวันที่7เซี่ยเซี่ยกลับมาอย่างลับๆ เป็นอย่างไรบ้าง ถังหลินถามเบาๆ เซี่ยเซี่ยตอบว่าตอนนี้ข้าสามารถยืนยันได้ว่าเครื่องบิน2ลำในโกดังทำภารกิจการบินลาดตระเวนแยกกันทุกเช้าและทุกคืน ข้าจำขั้นตอนการขึ้นเครื่องได้แล้ว ข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับข้าที่จะขับเครื่องบินด้วยตัวเอง แล้วเราควรดำเนินการเมื่อใด ถังหลินสูดหายใจเข้าลึกๆ เราได้วางแผนมาตรการสำหรับเหตุฉุกเฉินที่เป็นไปได้ทุกอย่างแล้ว ยกเว้นส่วนสุดท้ายนี้ สถานการณ์ครั้งนี้จะเป็นอันตรายแต่ทว่าเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเค่อจะไม่มีวันกลับมาด้วยความพ่ายแพ้ พรุ่งนี้เช้าค่อยลุยกัน ในตอนเช้าน่าจะง่ายกว่า เพราะยามที่ปฏิบัติหน้าที่ในเวลานี้น่าจะเหนื่อยล้ามาก เช้าวันรุ่งขึ้น ในฐานะหัวหน้าลูกเรือบนเครื่องบิน รูฟู่เป็นคนแรกที่มาถึงโกดัง เขาทักทายเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงที่เพิ่งเสร็จสิ้นการตรวจสอบเครื่องบิน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ในขณะที่เขามองขึ้นไปบนเครื่องบินของเขา เขาชอบเครื่องบินมาตั้งแต่เด็ก เขาสนุกกับความรู้สึกของการบินบนท้องฟ้า เขาได้รับการฝึกฝนอย่างทรหด เพื่อที่จะได้เป็นลูกเรือที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เขาเริ่มบินเมื่อ 5 ปีก่อนหลังจากความพยายามอย่างไม่ลดละ เขาได้ทุ่มเทเวลาทำงานอย่างหนักมานับครั้งไม่ถ้วนในฐานะเด็กฝึกงานนักบิน เริ่มต้นจนกระทั่งเขากลายเป็นผู้ช่วยลูกเรือบนเครื่องบิน เขาหลงใหลในการบินอย่างแท้จริง เครื่องบินที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของสหพันธ์ มีชื่อว่า F-17 เป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ 17 ที่ติดตั้งเครื่องพ่นกังหันวิญญาณ ซึ่งสามารถเร่งความเร็วได้ในทันที และทำลายกำแพงเสียงภายใน 26 วินาที มันถูกติดตั้งด้วยปืนใหญ่ทำลายวิญญาณ 4 กระบอกสำหรับการโจมตีอย่างต่อเนื่อง และสร้างขึ้นเพื่อบรรทุกระเบิดวิญญาณแบบอยู่กับที่สำหรับการโจมตีระยะไกลในระดับสูง มันเป็นเครื่องบินจู่โจมรุ่นใหม่ที่สามารถโจมตีจากอากาศได้ เครื่องบินรบรุ่นนี้ได้รับการรับรองโดยสหพันธ์เมื่อ 6 ปีที่แล้ว และเข้าประจำการนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความเสถียรและความเร็วในการโจมตีที่เร็วมาก ซึ่งเหมาะสมที่สุดสำหรับการโจมตีต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับหุ่นจักรกลอีกทางหนึ่ง สามารถใช้เป็นเครื่องสนับสนุนการยิงของกองทหารหุ่นจักรกลได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ